ทุกคนเคยได้ยินคำนี้ไหมคะ เวลาที่หมาเราไปรื้อขยะ ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย แล้วจะมีคนเขาบอกว่า เลี้ยงหมายังไงปล่อยให้มันอดอยากต้องมารื้อขยะเนี่ย ทุกคนคิดว่า เฮียมันอดอยากไหม <laughs> จากรูปทรงเนี่ยมันอดอยากไหมคะทุกคน ไม่น่าอดอยากนะ แต่มันก็ยังรื้อขยะกระจุยทุกวันเลยเนี่ย ขยะบ้านตัวเองเนี่ย มีอะไรที่แบบว่ามีกลิ่นอาหารเขาก็รื้อแหละเนาะ แล้วแม่ก็รื้อ กาแฟก็รื้อ รื้อทุกตัว ไม่เว้นแม้กระทั่งเราเนี่ย ใช่ไหมน้ำอ้อย
ไม่รู้ไม่ชี้
ไม่รู้ไม่ชี้อะไร เจอแพมเพิร์สแพมเพิร์ส ไม่ได้เลย ถามว่าอดอยากตรงไหนเนี่ย รูปทรงเนี่ย นะ มันอดอยากตรงไหน มันเป็นนิสัย มันเป็นนิสัย มันเป็นสัญชาตญาณ เป็นสัญชาตญาณ หมากับขยะเจอกันไม่ได้ โดยเฉพาะ หมาบ้านๆอย่างเรา ไปถึงไหนก็ตะลุยถึงนั่นแหละ จริงไหม จริงไหมเจ๊แม่ จริงไหมคะ นะ หรือหาไปทั่ว ลองเจอของกินดิ ก็ลากออกมา เละเต็มบ้าน <laughs> พูดแล้วก็เลียปากแผลบๆอ้อย อ้อย อ้อยมีลูกจากบัลลังก์เลยเหรอ ดูที่เนี่ย จะบอกว่าหมาอดอยากหรือขยะ มันไม่จริงนะทุกคน เราไม่เชื่อหรอกว่าหมาเราอดอยากอะ แต่มันก็รื้อขยะทุกวัน จริงๆ อย่างเมามันเลยด้วย รอบนี้แค่ถุงเดียวนะ เพราะว่าพ่อกับแม่มันยังไม่นอน เดี๋ยวพอลองนอนแล้วสิ มันลื้อเละ ถามว่าถุงนี้เป็นถุงใส่อาหารไหม ไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะทุกคน มันเป็นถุงที่พ่อมันเอาขยำข้าว เอาขยำข้าวให้ แล้วมันก็จะมีกลิ่นข้าว กลิ่นน้ำปลาติดอยู่แค่นิดหน่อยเท่านั้นแหละ ก็ลื้อไง ก็ลื้อ แล้วก็ อะไร แม่ไม่ได้คุยกับอ้วน คุยกับ FC เก็บด้วยดิ ลืมมาแล้วอะ เฮ้ย อ้วน อ้วนลืมมาแล้ว เก็บให้แม่ด้วยดิ ไม่เก็บอ่ะ มันก็ให้แม่มันเก็บตามเคยอ่ะ ไอ้ เป็นรอบ